การเปลี่ยนสายพันธุ์องุ่น มันเป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถทำได้นะครับ เมื่อเราเบื่อสายพันธุ์นี้ หรือว่ามันไม่ถูกใจ เราต้องการเปลี่ยนเป็นสายพันธุ์อื่นเราก็สามารถทำได้ ซึ่งวันนี้ลุงกิตก็จะมาแนะนำ วิธีการ เปลี่ยนสายพันธุ์องุ่น อันนี้จะเป็นคิมสันนะครับ อันนี้ลุงกิตเบื่อละมันล้าหลังละล้าสมัยละคิมสัน ผลผลิตก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควร ก็เลยจะจัดการเปลี่ยนสายพันธุ์กันละ สำหรับรอบนี้ลุงกิตจะใช้วิธีการ เสียบยอดนะครับ ก็จะทำโดยการรีเซ็ต กิ่ง คิมสัน นะครับให้แตกยอดออกมาใหม่ แล้วเมื่อยอด ยาวได้ที่ก็จะทำการ ตัดยอดเพื่อเสียบ ก็จะได้ทำการตัดกิ่งเพื่อเสียบยอด สายพันธุ์ใหม่ ตรงนี้สำหรับตอนนี้ลุงกิตก็จะเปลี่ยนจากคิมสันเป็น เอส สี่แปด อย่างเช่นตรงนี้ก็เป็น เอส สี่แปด ซึ่งได้ทำการเปลี่ยน ไปนานแล้วโดยให้การติดตา ตรงนี้นะครับติดตาเปลี่ยนไปแล้วนานแล้ว จนได้ผลผลิตไปหนึ่งรอบแล้ว เนี่ยตรงนี้จะใช้การติดตา ก็ได้กิ่งมาตอนนี้กำลังเลี้ยงยอดนะครับ เดี๋ยวลุงกิตจะตัดยอดของ อันนี้แหละครับ เอามาเสียบ หมุนเวียนกันแบบนี้นะครับ จะทำการตัดยอด แล้วก็เอามาเสียบอันใหม่อันนี้ รออีกประมาณ สักหนึ่งเดือนก็จะ สามารถ ทำตามขั้นตอนได้นะครับ อันนี้ก็ รีเซ็ตกิ่งไปได้ประมาณ หนึ่งอาทิตย์แล้ว เดี๋ยวก็รออีกสักระยะหนึ่งก็จะ ทำการ เสียบยอดนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้ก็เป็นแลมโบนะครับ ได้ติดตาเอาไว้ ตอนนี้ก็มีกิ่งก้านสาขา ออกมา เยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำการติดตาไว้ เป็นแลมโบ เนี่ยนะครับ ติดไว้ตาเดียวก็ เลี้ยงกิ่ง ให้ออกมาแบบนี้เลย นี่ตอนนี้กำลังยอดก็กำลังเริ่มเดินดี นี่เป็นแลมโบนะครับ ซึ่งติดตาไว้ตรงนี้ ตรงนี้ได้ทำการติดตาไว้ ก็ได้หลายเดือนแล้วนะครับ กิ่งนี้ เนี่ย ไม่เอาแล้วครับคิมสัน ไม่ค่อยได้ดังใจ เนี่ยอันนี้เป็น เอส สี่แปด เอส สี่แปด ติดติดไว้สองสองตานะครับ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งตา ตรงนี้หนึ่งตา ก็กำลังเลี้ยงยอดนะครับเพื่อที่จะเอายอดมาเสียบ จุดนี้ เอาไว้รอชมผลงานกันนะครับ ยังไงก็กดติดตามกันไว้นะครับ แล้วจะมาอัปเดต ให้รับชมกันอีก ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ